สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เนี่ยต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราเข้าใจระบบเบรกไปแล้วนะครับว่าตัวระบบเบรกเนี่ยทำงานยังไงนะครับสำหรับตัว อี พี นี้เนี่ยผมจะมาโฟกัสที่การเปลี่ยนแม่ปั้มเบรกบนจากอาการของคันนี้เนี่ยเมื่อเหยียบเบรกไปแล้วเนี่ยเบรกค่อยๆจมลงนะครับพอค่อยๆจมลงเนี่ยเบรกนิ่มหรือว่า มีอาการที่เบรกจมลงไปนะครับผมก็เลยโฟกัสไปที่แม่ปั้มเบรกบนนะครับพอ อี พี นี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนตัวแม่ปั้มเบรกบนกันนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการถ่ายตัวของ น้ำมันเบรกออกก่อนนะครับใน ตัวของแม่ปั้มเบรกบนนะครับจะมีตัวของน้ำมันเบรกอยู่นะครับผมจะทำการถ่ายตัวน้ำมัน ชุดนี้นะครับออกหมดนะครับออกให้หมดเลยเพื่อที่เดี๋ยวเรา ถอดตัวของแม่ปั้มเบรกบนออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่หกเลอะเทอะไม่เปื้อนเปื้อนนะครับตรงนี้ผมก็จะทำการดูดออกก่อนนะครับ วิธีที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ตัวเครื่องดูดนะครับดูดตัวของน้ำมันออกมานะครับก็ทำการเอาตัวของสายดูดนะครับมา ใส่ไว้ในตัวของกระปุกน้ำมันเบรกนะครับด้านบนของแม่ปั้มเบรกบนเนี่ยจะเห็นว่าจะมี น้ำมันเหลืองๆนะครับดูดออกมาเนี่ยแหละครับเป็นการดูดตัวของน้ำมันเบรกนะครับออกจากตัวของกระปุกและแม่ปั้มเบรกบน ก่อนที่เราจะทำการถอดหรือเปลี่ยนตัวของแม่ปั้มเบรกบนครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องทำการดูดตัวของน้ำมันออกให้หมดนะครับพยายามใช้สายครับสอดเข้าไปในจุดที่อยู่ด้านใน ของตัว กระปุกน้ำมันเบรก ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำมันมันไหลลงไปอยู่ตรงส่วนของด้านล่างของกระปุกน้ำมันนะครับก็ต้องดูดออกให้หมดเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเราถอดออกมาเนี่ยถอดตัวแม่ปั้มเบรกออกมาเนี่ยมันจะหกเลอะเทอะนะครับแล้วมันอาจจะกระเด็นไปโดนสีของ รถได้นะครับซึ่งน้ำมันเบรกกับสีรถเนี่ยจะไม่ถูกกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการเช็คอีกทีหนึ่งนะครับพอเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอาสายออกนะครับเพื่อที่เราจะ ทำในขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือถอดตัวแม่ปั้มเบรกบนออกครับ ตรงนี้นะครับผมจะใช้ประแจแหวนผ่านะครับตัวของเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ในการที่จะถอดตัวของ ปั๊มแรงดันนะครับของ เอ บี เอส นะครับสายแรงดัน เอ บี เอส เนี่ยเราจะถอดออกจากตัวของ แม่ปั้มเบรกบนก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีการ ใช้ตัวประแจแหวนผ่าเนี่ย ค่อยๆนะครับหมุนออกนะครับสาเหตุที่จะต้องใช้ประแจแหวนผ่าเนี่ย เพราะว่าตัวของแหวนผ่าเนี่ยมันจะมีตัวล็อกนะครับที่เข้ากับตัวของเกลียวน็อต ได้พอดีนะครับถ้าเกิดว่าใช้ปากตายได้ไหมนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ เกลียวรูดนะครับหรือตัวน็อตรูดได้นะครับถ้าแนะนำเนี่ยผมอยากให้ใช้ตัวประแจแหวนผ่าเนี่ยน่าจะเหมาะกว่าครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเอาตัวของ ท่อนะครับท่อแรงดันน้ำมันนะครับ ท่อแรงดันนะครับหรือปั๊ม A ท่อที่มาจาก ปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยครับทำการถอดออกก่อนครับ ตรงนี้นะครับผมก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามุมในการทำงานในการ คลายน็อต ออกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนเพื่อนก็อาจจะถอดตัวของ ท่ออากาศออกก่อนก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ย ไม่อยากถอดนะครับก็จะทำเฉพาะจุดก็อาจจะยากนิดนึงนะครับในการเอาตัวของน็อตออกนะครับผมก็มีสลับนะครับตัวการใช้ประแจบ้างบางจุดนะครับเพื่อให้การหมุนง่ายๆแต่ในลักษณะของการคลายออกมาเนี่ยผมจะใช้ตัวประแจแหวนผ่าคลายออกมาก่อนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยใช้ปากตายค่อยๆหมุนนะครับสำคัญนะครับถ้าใช้ปากตายเนี่ยก็พยายาม ใช้ให้มันตรงเหลี่ยมอย่าให้เกิดอาการน็อต รูดหรือเกลียวหรือน็อตหวานนะครับตัวหัวน็อตหวานเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเราจะได้เปลี่ยนตัวของ ตัวของท่อแรงดันอันนี้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆทำนะครับทำไปเรื่อยๆค่อยๆใจเย็นๆนะครับไม่ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะใกล้อุปกรณ์สำคัญ หลายอย่างครับ ตรงนี้นะครับพอน็อตมันเริ่มคลายแล้วผมก็เอาตัวใช้ตัวของมือเนี่ยหมุนหมุนออก ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ค่อยๆเช็คดู อีกทีครับ ตรงนี้นะครับเมื่อน็อตคลายเสร็จแล้วเนี่ยผมจะทำการดึงนะครับออกนะเห็นไหมครับว่าผมสามารถดึงออกมาได้แล้วนะครับเพราะน็อตเนี่ยมันคลายออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดึงตัวของ อ่าท่อนะครับท่อ แรงดันออกได้เลยนะครับตัวท่อนี้นะครับ นะเดี๋ยวจะทำการ ถอดในส่วนของท่อแรงดันไปนะครับผมก็มีการพรมน้ำหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีพวกน้ำมันเบรกเนี่ยค้างอยู่นะครับมันอาจจะกระเด็นไปโดนส่วน ของตัวรถหรือบริเวณรอบข้างได้นะครับเดี๋ยวมันจะไป กัดนะครับกับก่อนตัวของสีรถนะครับอ่าผมก็พรมน้ำเล็กน้อยนะครับเมื่อตะกี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะเอาตัวสายท่อนะครับแรงดันเนี่ยออกอีกทีหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับมันจะมี อีกท่อหนึ่งนะครับเข้ามาที่ตัวของแม่ปั้มเบรกบนนะครับตรงจุดนี้ผมก็จะใช้ ประแจแหวนนะครับผ่านะครับ มาทำการ ขันตัวของน็อตออกเช่นเดียวกันครับ ทีนี้นะครับผมจะมาทำการถอดตัวของน็อตสองตัวนะครับที่ยึดตัวของ แม่ปั้มเบรกบนนะครับเข้ากับหม้อลมนะครับมันจะมีตัวของน็อตอยู่สองตัวนะครับล็อกซ้ายขวาเนี่ยเราก็ทำการขันน็อตสองตัวนี้นะครับออกมา ก่อนครับ ก่อนที่เราจะทำการดึงตัวของ แม่ปั้มเบรกบนออกจากตัวของหม้อลมครับ ทีนี้ครับผมจะทำการเอาท่อด้านซ้ายที่ต่อกับแม่ปั้มเบรกบนนะครับถอดออกก่อนนะครับก็ใช้คีมนะมา หนีบตัวและเข็มขัดออกนะครับแล้วก็ทำการดึงตัวสาย นะครับสายตัวสายยางเนี้ยออกได้เลยนะครับก็ออกแรงนิดนึงนะครับตัวสายยางเนี่ยก็จะหลุดแล้วสำคัญเนี่ยก็ต้องเอาเข็มขัดนะครับออกก่อนนะครับอ่าตรงนี้ก็ พับเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเปลี่ยนเอาแม่ปั้มเบรก อันใหม่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาประกอบคืนที่เดิมครับ อ่าเสร็จแล้วผมก็ทำการพรมน้ำนะครับเพื่อละลายความเข้มข้นของพวกคราบน้ำมันเบรกนะครับที่อาจจะตกลงไปที่ห้องเครื่องนะครับหรือตัวของโครงสีรถได้นะครับก็ใช้น้ำเปล่าพรมๆนะครับละลายตรงจุดที่มันมีน้ำมันออกมานะครับเพื่อลดความเข้มข้นลงครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะ ทำการถอดตัวของแม่ปั้มเบรกนะครับออกจากหม้อลมครับตรงนี้เราจะต้องใช้ แรงนิดหนึ่งนะครับในการดึงออกนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะใช้ตัวของพวก ประแจนะครับค่อยๆใส่ไปในช่องว่างระหว่างตัวของหม้อลมกับแม่ปั้มเบรกนะครับที่ผม ลองพยายามใส่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆงัดตัวของแม่ปั๊มออกมานะครับตรงนี้อาจจะใช้เวลาแล้วก็แรงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของหม้อลมเนี่ยกับตัวแม่ปั้มเบรกเนี่ย มัน ถูกสุญญากาศนะครับตัวของหม้อลมเนี่ยจะดูดสุญญากาศกับตัวแม่ปั้มเบรกบนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ามันก็จะยากในการดึงตัวสุญญากาศเนี่ยครับออกแล้วก็ให้มันแยกออกจากกันระหว่างตัวของหม้อลมกับแม่ปั้มเบรกครับก็ ผมใช้เวลาในการทำพอสมควรนะครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาตัวของ ประแจนะครับหรือไขควงเนี่ยค่อยๆสอดแทรกเข้าไประหว่างช่องว่างระหว่างตัวของ หม้อลมกับแม่ปั้มเบรกนะครับมันก็เหมือนจะออกนะครับเวลาผมดึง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 ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนจะออกนะครับแต่มันก็ยังไม่ออก ทีนี้ก็ต้องค่อยๆทำไล่ไป เรื่อยๆทีละสเต็ป ครับ ก็อาจจะมีพักบ้างนะฮะเนื่องจากใช้กำลังเยอะพอสมควรนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีนะครับหรือแนวทางในการทำที่แตกต่างออกไปก็มาแชร์กันได้นะครับอันนี้ผมก็ พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยมาดึง ออกต่อนะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างแน่นพอสมควร ครับ อันนี้นะครับก็เป็นตัวแม่ปั้มเบรกบนตัวเก่าที่ผมออก มาถอดออกมาจากตัวของรถนะครับ ก็จะมีเดือยนะครับ มีกระปุกน้ำมันนะครับ อ่านี่ก็เป็นตัวเก่านะครับสำหรับอันนี้นะครับ ก็จะเอามาเทียบให้เห็นนะครับกับตัวใหม่นะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่เป็นไงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ ก็ ประมาณเกือบเกือบสองพันนะครับพันกว่าบาทสองพันนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่าจะเห็นว่าตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการเช็คก่อนนะครับ ว่าเดือยหรือ ตัวกระบอกนะครับ ที่โผล่ออกมาจากตัวของ แม่ปั้มเบรกเนี่ยครับหรือตัวกระบอกเนี่ยมันมีความยาวของเดือยเนี่ย เท่ากันไหมต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อที่ ถ้ามันยาวหรือมันสั้นกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปปรับที่แม่ปั๊มนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เราทำการเช็คก่อน ครับเช็คก่อนว่าเดือยนะครับ มีความสั้นความยาวเท่ากันหรือเปล่าครับก็ทำการวัดนะครับ ตัวของ เดือยนะครับ เดือยของทั้งตัวเก่าและตัวใหม่นะครับ ว่ามีขนาด เท่ากันหรือเปล่านะครับอันนี้ ผมก็ใช้เวอร์เนียนะครับ vernier caliper นะครับ ในการที่จะทำการวัดแกนก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ เป็น แกนตัวใหม่นะครับ แกนตัวใหม่นะครับ ก็จิ้มดูนะครับกดตัวเวอร์เนียลงนะครับ ลง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทาบกับของตัวเก่านะครับ ว่ามีขนาดเท่ากันไหมอ่าก็ตัวกับกับตัวตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ แปลว่าเราจะ สามารถใช้ได้ครับ ทีนี้ผมจะวัดตัวของตัวแกนด้านในด้วยนะครับ ก็ลองวัดดูอีกทีเพื่อเป็นการ confirm ว่าแกนที่จะเสียบเข้าไปนะครับ ตรงของด้านในเนี่ยมีความ ยาวความลึกเท่ากันหรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมก็ทำการวัดของตัวเก่าก่อนนะครับอ่าเป็นตัวใช้ตัวเวอร์เนียเช่นเดียวกันนะครับ เวอร์เนียเป็นตัววัดเลยนะครับ ลองกะดูนะครับว่า เอสุดมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็ ครับลองมาจิ้ม ดูนะครับว่า ของตัวใหม่นะครับ ความลึกความยาวเท่ากันหรือเปล่านะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องไปปรับตรงแกนตรงของตัวของหม้อลมเบรกนะครับ ให้เราทำการวัดนะฮะให้ชัวร์ในทุกๆจุดก่อนที่เราจะนำตัว ใหม่นะครับ แม่ปั้มเบรกตัวใหม่เนี่ยใส่เข้าไปในตัวของ รถครับ ต่อมานะครับสำหรับตัวของแม่ปั้มเบรกอันใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดจุกยางที่อุดมาก่อนนะครับที่ตัวของ จุกยางนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวของแรงดันนะครับหรือไอตัวปั๊มนะครับปั๊มของสายท่อ เอ บี เอส นะครับมาเข้าตรงจุดนี้นะครับเราจะทำการถอดจุกยางออกก่อนนะครับก็มีอยู่สองตัวนะครับสองจุดนะครับตามท่อที่ ทำการถอดกันไปก่อนหน้าที่ตัวรถนะครับก็ ทำการเอายางตรงสองจุดนี้ออกครับ เสร็จแล้วนะครับทำการเปิดฝาตัวของกระปุกน้ำมันเบรกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเติมตัวของน้ำมันเบรกนะครับเข้าไปก่อนแล้วก็ทำการไล่อากาศนะครับให้ตัวของ ท่อนะฮะท่อตัวท่อของแม่ปั้มเบรกเนี่ยเป็นลักษณะของสุญญากาศดูดตัวของน้ำมันลงไปแล้วก็เอาอากาศนะครับที่เป็น ที่แทรกอยู่ในตัวของ ท่อนะครับหรือแม่ปั้มเบรกเนี่ยออกนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการเติมตัวของน้ำมันเบรกลงไปในกระปุกครับ อ่าผมก็ทำการเติมนะครับตัวของน้ำมันเบรกนะครับเข้าไปอ่ะเพื่อนๆก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะหกเอานะครับ ก็เติมเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ ปั๊มนะครับปั๊มตัวของแม่ปั้มเบรกที่เป็นแกนเดือยยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวผมขอเติมอีกนิดนึงก่อนนะครับก็เติมเพิ่มเข้าไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ปั๊มตัวของเดือยนะครับเพื่อให้ตัวน้ำมันเบรกเนี่ยมันไหลเข้าไปในตัวของ ท่อของแม่ปั๊มนะครับเพื่อเป็นการไล่อากาศให้เป็นสุญญากาศนะครับนะครับผมก็ทำการปั๊มนะครับกดกดไปนะครับ กดกดเข้าไปนะฮะกดกดเข้าไปนะฮะให้มัน ไล่เหมือนไล่อากาศนะครับแล้วก็ดูดตัวของน้ำมันเบรกนะครับลงไปแทนที่ตรงจุดนั้นๆนะครับ วิธีสังเกตนะครับว่าพอหรือไม่พอนะครับตรงของอ่า รูที่เราทำการถอดยางหรือรูที่เราทำการ จะเอามาใส่พวก ท่อแรงดันเนี่ยมันจะมีน้ำมันล้นออกมาที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับเนี่ยครับมันจะมีน้ำมันเออมารออยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าตรงนี้เนี่ย ใช้ได้นะครับทั้งสองจุดเลย ครับมาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาแล้วไปทำการ ติดตั้งตัวของแม่ปั้มเบรกนะครับที่ตัวรถกัน ครับ จากจุดนี้นะครับขั้นตอนต่อไปคือเอาแม่ปั๊มที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วกลับไปติดตั้งเข้ากับรถต่อท่อน้ำมันแล้วก็ไล่ลมนะครับซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่มีรายละเอียดพอสมควรนะครับก็จะขอแยกเป็น EP ถัดไปเพื่อให้อธิบายได้เห็นชัดนะครับใครมีอาการเบรกนิ่มเบรกลึกเบรกจมฝากติดตาม EP ถัดไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับแล้วเจอกันใน EP หน้าสวัสดีครับ